ช่วงเต้นรำทำครัว
เอาละค่ะกลับมานะคะ เดี๋ยวเรานะคะจะมาสอนกันทำติ่มซำง่าย ๆนะคะอย่างที่บอกเลยนะคะว่าเมื่อกี้เราไปทานกันมาแล้ว
ใช่
หลายๆคนถามว่าเฮ้ยมันยากมันง่ายยังไง จริง ๆ แล้วไม่ได้ยากเลยค่ะอาร์ตขา
เดี๋ยวทำโชว์กันเลย
ใช่แต่ก่อนอื่นนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการของเรานะคะครูซิโน่เครื่องใช้ไฟฟ้าและอุปกรณ์ครัวคุณภาพสูง ที่ผลิตด้วยเทคโนโลยีล่าสุดจากอิตาลีค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเครื่องปั่นเตาไฟฟ้าเตาอบลมร้อนเครื่องปิ้งเครื่องชงกาแฟกระทะหม้อมีดช้อนส้อมเรียกได้ว่าครบทุกอย่างสำหรับครัวจริงๆนะครับหาซื้อได้ที่ Index Living Mall นะครับ
ถูกต้องค่ะมาดูเลยดีกว่าว่าส่วนผสมของเราเนี่ยนะคะ การติ่มซำวันนี้
ครับผม
เรามีชื่อด้วยนะ
เหรอ
ใช่
ชื่อว่าอะไรอ่ะ
ติ่มซำสองเชฟบุ๊ก
โอ
นะ เพราะว่าวัน้นี้ทำด้วยกันสองคนอ่ะ
เออดีดีดี
ขั้นตอนแรกนะคะ เรามีหมูเด้งหมูเด้งหมูเด้ง
หมูสับ หมูเด้งเหรอ
ใส่หมดเลยนะคะที่หมูเด้งเนี่ยอาถามว่ามันยากหรือเปล่านะคะคุณผู้ชม
อืม
มันไม่ยากเลยซื้อที่ตามตลาดเลยค่ะ
ได้เลยนะ
ซีอิ๊วขาวนะคะ สัก
สอง
2 ช้อน เกลือป่นค่ะ
ครับ
ประมาณ1ช้อนชาเล็กๆพอ น้ำตาลนะคุณผู้ชมค่ะ
ครับ
เราใส่ประมาณสัก1ช้อนค่ะ ให้มีความหวานเอานิดเดียวพอ ส่วนแป้งเนี่ยเราตวงมันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แป้งข้าวโพดเนี่ยจะช่วยทำให้ส่วนผสมทุกอย่างนะคะทั้งหมดเนี่ยนะคะ ผสมแล้วก็เหนียวแล้วก็เกาะติดกับตัวไส้มาง่ายๆเลย
โอ้เยี่ยมเลยครับใส่หมดเลยใช่ไหมตวงไว้เรียบร้อยแล้ว
หมดเลยนะใช่ค่ะ ไข่ไก่ครับ
ไข่ไก่ครับผู้โกะครับผู้ชมครับไข่ไก่เนี่ยก็ช่วยให้ผสมเนี่ยส่วนผสมทั้งหมดเนี่ยขึ้นฟู โดยวัตถุดิบแบบธรรมชาติเลย
มี3เกลอค่ะ
จริงเหรอ
รากผักชีพริกไทยกระเทียมค่ะ
ครับ
ใส่สักครึ่งหนึ่ง
ประมาณสักช้อนโต๊ะ
ใช่ค่ะ
ครับผมเป็นโต๊ะจีนนะใหญ่ๆหน่อย
ไม่ต้องอันเยอะไปค่ะอาร์ตค่ะ เห็นไหมคะเขียวๆนี่คืออะไรคือต้นหอมซอยนั่นเองนะคะใส่ไปด้วยค่ะอาร์ตจะได้มีสีสันสดใสใส่หมดเลยค่ะ
โอ้ใส่เลยครับ อืม
ต่อมา
แครอท
แครอทนะคะคุณผู้ชมค่ะแครอทค่ะ ใส่หมดเลย อ่ะเดี๋ยวบุโกะขออนุญาตคนนะคะอาร์ต
ครับ แล้วคนให้ไหม
ได้เลยอ่ะ แต่ขั้นตอนต่อไปนะคะมาถึงขั้นตอนที่เราจะต้องมาทำหน้าของติ่มซำแล้วติ่มซำเขาจะมีหน้าต่างๆใช่ไหมวันนี้บุโกะเลือกที่จะมีหน้าไข่เค็มค่ะ
อ๋อเหรอ ครับ ครับ
ข้าวโพดอ่อนนะคะ บรอกโคลีค่ะหมี่หยกนะคะ มีเยื่อไผ่ไข่เยี่ยวม้าเห็ดหอมค่ะและสุดท้ายนะคะเราก็มีไส้กระหล่ำด้วยค่ะ
โอเค
ได้แล้ว
เข้ากันละ
อ่ะพอเราคลุกเคล้าเสร็จเรียบร้อยนะคะคุณผู้ชมค่ะเราก็นำไปแช่ตู้เย็นเพื่อให้มันเหนียวเกาะตัวแล้วเราจะมาวางบนหน้าต่างๆกันอาร์ตเดี๋ยวเราเอาไปแช่ตู้เย็นกันนะคะหน้าตาแบบนี้ค่ะ
ครับ ได้ครับ แช่นานขนาดไหนอะบุ๊ก
จริงๆแล้วเราใช้วิธีการแช่ตู้เย็นเนี่ยนะคะประมาณ30นาที ก็จะได้เข้าที่เข้าทางละ
มา
นะคะอาร์ตไปแช่ตู้เย็นค่ะ
ค่ะ แข็งเป๊ก
โอ้โห แหม มันเลิศเลอจริงๆนะคะนี่เราก็จะได้นะคะตัวหมูเด้งนี่นะคะแบบนี้เลยนี่เห็นไหมคะ
ครับ
ไม่ไปไหนเลยแข็งมากเลยนะคะ
แล้วต่อไปทำอะไรต่อ
ขั้นตอนต่อไปเรามาห่อ
อ๋อ
นะคะนี่ใช้หมูวางไว้อย่างนี้ กลมๆอย่างนี้ วางเลยใช่ไหม
ทำไงต่อ
นี่เลยไข่เค็มนี่วางไว้เป็นคำๆวางไว้อย่างนี้เลยค่ะ กดลงไปนิดนึงนี่แบบนี้
ผมขอคำใหญ่เลยนะ
สำหรับหน้ามันเนี่ยนะอาร์ต
ครับ
เราอยากทานอะไรเราก็ใส่ตามใจชอบของเราได้เลย
อ๋อเหรอ
ใช่
หน้าปลากระพงอย่างนี้
ได้
ได้
หน้าจริงๆหน้าปลาก็มีนะปลากระพงก็มีแหละ
ครับ
กุ้งหอยเชลล์ก็ได้
หน้าตะขาบนี้ได้ไหม
ชอบอยากกินอย่างไรก็ได้
หน้าปลวกอ่ะ
ก็ยืนข้างๆฉันนี่ไง
อ่ะเรียบร้อย นึ่งเลยไหม
นึ่งเลยดีกว่านะคะคุณผู้ชมค่ะแล้วก็ได้นี่เลยติ่มซำหน้าต่างๆที่เราจะเตรียมเอาไว้เรียบร้อยแล้วนึ่งเลยค่ะอาร์ต อันนี้นึ่ง
อ๋อครับ
นี่ไม่ได้แกล้งใช่ไหมครับเป็นจริงๆใช่ไหมเนี่ย
อยากให้มันตลกป่ะ
นึ่งได้ทั้งหมด3ชั้นเลย
อ๋อเหรอฮะ
เริ่มจากชั้นแรกก่อนดีกว่า
อ่ะไป
ใช้เวลา15 นาทีค่ะอาร์ต
50 15 15นี่นะครับ ปึ๊บนี่เลย
รอสุกค่ะคุณผู้ชม
อุ้ย
เอาล่ะค่ะคุณผู้ชมค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วดูสิคะควันขโมงน่าทานเชียว เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะคุณผู้ชมค่ะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าติ่มซำสองเชฟกุ๊กจะน่าทานขนาดนี้ค่ะอาร์ต
ครับผมดูดีมากนะ
อ่ะ เวลาทานเนี่ยเราทานคู่กับกระเทียมเจียวนะคะแล้วก็จิ๊กโฉ่วนั่นเอง
จ้าวางไว้เลย
ง่ายๆเลยนะคะนี่เสร็จเรียบร้อยแล้ว
เสิร์ฟเบย
น่ารับประทานจริงๆเลยนะคะนี่อ่ะ นะคะอ่ะ นี่เห็นไหมอยู่บ้านก็ทำทานได้
ง่ายมาก
จริงๆแล้วเมนูนี้นะคะคุณผู้ชมค่ะไม่ได้ยากอะไรเลยเพียงแค่คุณนะคะใส่ใจลงไปรับรองว่าจะมีทั้งความอร่อยความสามัคคีแล้วก็ความสุขกันด้วย เอาละค่ะสำหรับช่วงหน้าเราไปดูดีกว่านะคะว่าการแข่งขันระหว่างบุ๊กโกะกับอาร์ตกับช่วง Food Battle
In ฮ่องกง
ใครจะเป็นผู้แพ้
และใครจะเป็นผู้ชนะไปชมกันเลยครับ
หลังจากทำติ่มซำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ช่วงหน้าเรามาตามดูกันครับว่าการแข่งขัน Food Battle in